เดี๋ยวเราจะพาไปย้อนวัยกันนะครับ
อันนี้เป็น เหรียญอะไรครับ
วิดีโอนี้ถ่ายทำมานานแล้วนะครับ
อ๋อเหรียญที่กดไอติม
ตั้งแต่สมัยลูกชายเป็นเด็ก
ไหนดูดิ ว้าว เนี่ยครับเหรียญประมาณ
สมัยนั้นตามห้างก็จะมีตู้หยอดเหรียญไอศกรีมนะครับ
เหมือนเหรียญไอติมอะแต่เป็นสีทอง
โดยเราจะต้องไปแลกโทเค็น
กดไอติมกัน ไป เข้าแถว
ในจุดแลกเหรียญก่อน จากนั้นก็รับโทเค็นแล้วก็รับกรวยไอศกรีมมาด้วยนะครับ จากนั้นก็มาเข้าแถวรอ ขึ้นอยู่กับคนนะครับ ว่าจะเยอะไม่เยอะ อันนี้ก็มาเข้าแถวรอกันแป๊บหนึ่ง ก็จะได้กดแล้วนะครับ ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้น <laughs> ใครเคยกดแบบนี้กันบ้างครับ ลองมาเล่าให้ฟังนะครับ
กดค้าง กดค้าง
เมื่อถึงคิวนะครับ ก็เอากรวยวางไว้ที่จุดรองรับ
กดค้างเออค้างไว้
หยอดเหรียญแล้วก็กดปุ่ม
ปื๊ด
ไอศครีมก็จะถูกป้อนเข้ามานะครับ
ยังไง
โอ้ ฟูเวอร์ <laughs> ใหญ่เวอร์ ใหญ่เวอร์ อร่อยครับ สนุกตื่นเต้นอร่อยด้วย เด็กๆชอบครับ ผู้ใหญ่ก็ชอบเหมือนกัน ใครมีประสบการณ์แบบนี้ มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
ไป
แบบนี้ก็มีด้วยครับ